ทักทายสบายดีแหละสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชม มื้อนี้เฮาก็ออกมาหาปั่นข้าวคือเก่า มื้อนี้มาร้านพอของนายพรานปลาซิวเพิ่น ปั่นจักแล้วแล้วดอกนี่กะ เทียงเพิ่นกะ อ่ะข้าวก็จักแล้วแล้วบัดนี้ นี่ก็ ถังน้ำมันแตกนะ ได้เอาอันนี้เอาไม้ต่อเอา แล้วก็แล้วนะนี่ก็ จักหน่อยเฮาก็สิย้ายไปร้านพ่อเฒ่าพู้นแหละบัดนี้ เขาเฮ็ดหยังกินนะ
ก้อยป่า
ก้อยปลา
เออไอ้ดีเลยไปตำแก้วขี้โต๊ะว่านนี่
<laughs> โยวาดนี่
ว่านนี่ขี้โต๊ะจนเมื่อยค่า
มันละมันหลายคนเด้จอง
เมื่อวานนี่ค่าเป็ดสองตัวแล้วก็หมูตัวหนึ่ง
ตัวอีกแหละ
อ้าวโต๊ะมันเลิกจนหมูเน่าเนาะอาทิตย์หมูไงไม่กิน
อ้าวบ่เชื่อนะ
วันนี้เอาปลาซิวเขากินมื้อนี้
หมูได้หมูตัวนึงหวาน
อ่ะปั่นแล้วแล้วก็ขึ้นกินข้าวบัดนี้ จากเพิ่นเฮ็ดหยังสู่กินดอกบัดนี้
ตำโทเขากินมื้อนี้นะ
ตำถั่วบ่อันนั้นแหละของมักนะ
ตำโทกับอ้อมขี้เล็ก
มามาเฮ้ยกินข้าวกันได้แป๊บมาได้
อ่าตัว ก้อยปลา
อืม
ข้าวก่อน
น้ำอ้อยหน้าก็มีได้
ใช่
ชิน
ซิเลอร์
เอามาเอามา
ชิน
โอ้ยเนาะ
เอาน้ำอ้อยหน้ามา
ทีมงาน ทีมงานเฮามักดอกเฮาบ่ได้มัก
โอ้ย
เอาโลดมีกาและนมกันเอาบนมือกินเนาะ
เอากระดองยุบไปเชื่อบุญแน่
ปลาอย่าง
เออ
เคยเด้
ทีมเมืองก้อยปลา
เชอจอก
โอ้มีลูกโดดน้ำเนาะ
จอกมันแกมของแกมของแกม
จอกตารางของขึ้นมาแล้วบอก
ลูกโดดอย่างดี
เพเล่นใด
อืม
จอก
อืมอันนั้นละผักอ่ะ
เออเพมัน เชื่อแผ่นะมาดูเช็ดมือ
มันเพื่อเราขี่ป้าเขาเอิญ
สิ้น สิ้น
แล้วมาพี่แน่
เบิ่งจะตายบ่เราไม่หมูนะจ๊ะ
ว่า
ได้บ่
น้ำมันหน้าคือสีเข็มแท้เหมือน
เออเขาไปหันเลยก็เอ้ยน่ะเขาเฮาเลยนี่ก็ออกไปหันไปซะเฮ้ย
เอาแล้วแล้วหน้ามัน
เออว่าเด้อ
เอาแล้วแล้วเดินเดินมาไล่หัน
อืม อืม
น่าจะไปปั้นซองกองมักง่ายนึง
ยืนในชูโค้งหมดพุ่นใด
นั่นแหละลุงบอกให้ไปไหนล่ะ
เบี้ยวด้วยอีเดียเนี่ย
นั่นสเก็ตมันลงถ้วยแล้วนะ
เก็บมาเซอร์
ยังขุดหนึ่งหลด
โอ้ยดีไม่มานำ
จับไปแล้วนะเธอไอ้เว้ย
เด้ ตะเบนเนาะเอ็ด
โอ้ยดีมานำเออฟันปุ๊บ
บ่จำนะก็ยัง รับกับรับกับขี้
เลอแสบบ่
แบบนะ
<laughs> เที่ยวเที่ยวกินตัวเขาได้ทีมงานนะได้ไปร้านได้กินร้านนั่น
หมอ ว่าแม่กินไม่มือเลย
ว่า ของแห้งเหรอ
มาร้านคอยตะวันนี่เฉยอิ่มตะวันนี่
เห็นว่า
ข้าหมู
จ้าคอยครับรัดมานี่แล้ว
ข้าหมูตัวนึงเป็ดช่องโตวันนี่
ค่อยเห็นแล้ว
อยากมาแล้วเขาลัดเอา
พันมิตรแล้วของปั่นไปใช่แล้วว่าค่อยเห็นนี่ของปั่นนะ
มาไม่ได้กินต้มปลากลางมันนี่ หก แปด ห้าสิบห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ด ทางนั้นเท่าเลยสามสิบบอก
สามสิบ
ห้าสิบเจ็ดใช่สามสิบ
แปดสิบเจ็ด
อืม
กินข้าวแล้วก็มานับกระสอบข้าวบัดนี้ ได้เท่าไรแปดสิบเจ็ดเนาะ
แปดสิบเจ็ด ขปู ไม่ได้ไร
บ่ได้หลาย
แปดสิบเจ็ดสอบ
แปดสิบเจ็ดเอาสี่
เอา
เจ็ดนะป้า <laughs> อ่ะตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำแล้วนะบัดนี้เฮาก็สิย้ายไปปั่นข้าวให้พ่อเฒ่าผู้แรกมานี่ ร้านนี้ก็ได้แปดสิบเจ็ดสอบ เขาก็สิค้นเขาเมื่อ
บ่ความความตรงนี้นะความนั้นเลยว่า
เด้ประตู
เออ
โค้งไปประตูฮันน่ะบอลสุมานั่นละโค้งไปพูด
ฮะประตูหันนะ อ่ะบัดนี้เฮาก็ได้มาฮอดร้านพ่อเฒ่าแล้ว เขาในกองสำคัญกับกองบางได้นี่แหละ พอ ใช้ไปตึกปลาน่ะได้บ่
ได้บ่หลาย
โอ้โหเพื่อเอาแต่ตัวหน่อยก็ดอกนี่
โอ้คะแนนได้กว่าหนาวอยู่เลยนี่
อากูมันคือบีอะไรนี่นะ
ไปไปไปตึกมาอีก
เห็นเจ้าโลกไปอยู่คือก็โลกอยู่มาได้
เช็ดหนาว
ว่าเอาเจ็บโจ๊กก็ได้พร้อมเราเนี่ยอะไร
เออแม่นั้นเดียวกันได้ไหวอยู่
ไปเลย ไปเลยจริง
เสร็จแล้วได้กินปลานี่
เป็นตอนค่ำแล้ว
เห็ดก้อยบ่
ครับรับสด
เออ
โอ้
เพราะว่ายังยังมันมีนะ
มากับกอนนี่พี่แล้วนี่ โยขึ้นดงละโยขึ้นดงละ
ฝนก็ตกแล้วบัดนี้
เอ้ยเดี๋ยวหน้าพุ่นนะ ย้ายนะตัวนั้น ไว้เลยดีใจ
ทางพ่อครัวเขาก็ฮุบใหญ่ไปใหญ่มาอยู่นี่
มาแล้วไหมต้น
อ้าวบัดนี้ก็เริ่มปั่นนะ ทางนี้ก็พากันเฮ็ดกิน เออก็บอกเขาให้ใส่เต็มเต็ม เขาลงครึ่งหนึ่งเลยได้พอครัวเอ้ย เฮ็ดกินทันแล้วอยู่คือนายเขาแล้วเขามาเร็วกินเขาเลยฮะ เขามาเร็วพอครัวเลย
ท่านท่านท่าน
นะตอนนี้ก็พักกินเขาอีก กินข้าวแล้วก็มาปั่นต่อไปนี่ ปั่นลานปะเท้าแล้วก็ไปลานนะแล้วก็ลานนะ เห็นยังฮาม
ได้แล้ว
ยังหนู หนูแหลนออกแต่กองเขา
ข่าวบอกเออต้องข่าวนั่นแหละของเราเนาะ
หนูทองขาว
รออยู่ลูกเก็บเขาน่ะ มาไอ้น้อยโดนนี่ที่นี่ เร่ในทำที่ละ นั่น เยอะกันเนาะ
แลนออกแต่กองเขาเขาเมิดแล้วมันออก <laughs> อ่ะในการแล้วนะร้านที่สองอยู่นี่ ไปร้านสุดท้ายวันนี้แล้วก็เมิดและแถวนี่นะ อันนั้นเข้ากับคนเขา คนเมื่อบ้าน อยากเมิดเลย อ่ะในการถือว่าแล้ววัดเลยนะแถวนี้ยังเหลือกับเป็นบางเจ้ายังส่วนน้อย ถ้า ของบ่อไก่ยังสั้นแล้วก็สิแต่ไปปั่นให้บ่อไก่นำ คลิปนี้เฮาก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละขอมขอบใจที่ติดตามและรับชม คลิปหน้าพบกันใหม่